สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คนจ้า ก็โดนๆ สิพ้อกันเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนจ้า ก็ไม่รู้แบบว่าสิเริ่มต้นแบบว่าเว้าอิหยังก่อนซี้นะทุกคนจ้า มันก็จุกๆ อยู่อะนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ความคิดมันตีกันนะทุกคนจ้า ความคิดมันตีกันน่ะนะ มันมึนๆ งงๆ มันเป็นอึนๆ นะ ข้อยยังแบบว่าปรับสภาพจิตใจเจ้าของบ่ทันได้นะทุกคนจ้า คือเรื่องมันก็เกิดเร็วมากเนาะ แบบกระทั่งที่แบบว่าเฮาตั้งโตบ่ทันนะทุกคนจ้า ใจมันตีกันนะ ใจหนึ่งก็บอกให้เฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง อีกใจหนึ่งก็บอกให้เฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง แบบว่าความคิดกับใจมันบ่ตรงกันนะทุกคนจ้า ใจหนึ่งก็บอก กลับไทย กลับไทยไปก่อนซี้นะ จะได้แบบสำบายใจ อีกใจหนึ่งก็อยู่นี่ละ มาแล้ว สู้เอา กัดฟันเอาซี้นะทุกคน มันก็เลยแบบว่าตีกันนะ ความคิดตีกัน กลับไปกลับมา สิเอาจั่งใดดีจั่งซี้นะทุกคน กับชีวิตนะ เพราะว่าบางครั้งเนาะ ชีวิตเฮาก็แบบว่ามืดไปเลยนะทุกคน มันมองบ่เห็นแสงสว่างเนาะทุกคน มันสิมืด มืดแปดด้านนะ เขาเอิ้นเนาะ มืดแปดด้านไปเลย คือมองบ่เห็นแสงสว่าง มองบ่เห็นพระอาทิตย์จั่งซี้นะทุกคน มันก็สิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าดาวน์ลงเนาะ ฟีลดาวน์เนาะ จั่งซี้นะทุกคน นั่นล่ะ ก็จักสิเริ่มต้นเว้าอิหยังก่อนดีซี้นะทุกคนจ้า ก็นั่นล่ะ หายไปเป็นเดือนๆ เนาะทุกคน ก็เอาจริงๆ ก็อยากจะระบาย อยากสิเว้าจั่งซี้นะทุกคนจ้า ดีกว่าเก็บไว้ ดีกว่าเก็บไว้คนเดียว เดี๋ยวมันก็สิแบบว่าทุกข์ใจ เฮ็ดให้เฮาแบบว่าดาวน์ลง ดาวน์ลงซี้นะทุกคนจ้า เนาะ แบบว่ามีแต่พลังลบอะนะทุกคน มันบ่มีพลังบวกใดๆ เลยจั่งซี้นะทุกคนจ้า หลายคนก็อาจจะบ่เข้าใจ ข้อยเข้าใจว่าหลายๆ คู่ที่เขาคบกันมา 10 ปี 20 ปี หรือว่ามีลูกนำกันสามสี่คน เขาก็แบบว่ายังเลิกกันได้เนาะทุกคนจ้า ในเมื่อแบบว่าความฮักมันแบบว่าจืดจาง มันลดลง แล้วก็มีคนเข้ามานำซี้นะทุกคนจ้า มีผู้หญิงเข้ามานำซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ความเข้าใจของคนสองคนนี่เปลี่ยนไปนะทุกคนจ๋า จากที่ฮักกันก็กลายเป็นซัง กลายเป็นเกลียดกัน กลายเป็นแบบว่าบ่อยากมองหน้าจั่งซี้นะทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะว่ารวดเร็วแล้วก็กะทันหัน เฮาบ่ทันได้ว่าเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปัญหา รับมือสิ่งที่เฮาสิต้องเจอในอนาคต หรือว่าทางที่เฮาจะเดิน ทางที่เฮาสิเดินเนี่ย เฮาสิย่างไปทางใด สิเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี หรือสิย่างไปตรงดีนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันก็เลยแบบว่าสับสนตีกันปั๊วะเปี๊ยะปั๊วะเปี๊ยะจั่งซี้นะทุกคน อิหยังก็สับสนไปเบิด คิดหยังบ่ออกจั่งซี้นะทุกคน ก็หลังจากที่แบบว่าสามีมาบอกว่า ฉันเดทกับคนใหม่แล้วนะ จั่งซี้นะทุกคน ใจเฮานี่ก็รู้สึกว่าหล่นไปแล้วจั่งซี้นะ ใจเฮาก็รู้สึกว่าหล่นไปแล้วนะทุกคน คือมันบ่มีแบบว่าความฮักที่ดีต่อกัน มันเหลือแค่ความผูกพันที่อยู่นำกันมาจั่งซี้นะทุกคน 7 ปีบ่มีความหมาย สามีย่างมาบอกว่า ฉันออกเดทกับคนใหม่แล้วเด้อ กับผู้หญิงใหม่แล้วเด้อ จั่งซี้นะทุกคนจ๋า โดยที่เฮาเองก็บ่ได้แบบว่าเตรียมพร้อมที่จะรับมือตรงนี้นะ อย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็กะทันหันจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เฮาบ่ทันได้ตั้งมือรับว่าเฮาสิต้องแบบมาเจอเรื่องนี้ เฮาสิต้องมาเสียใจ เฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใดดีกับโตเฮา เฮ็ดจั่งใดดีกับสามีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ในเมื่อเนาะ เข้าใจอยู่ว่าคนสองคนมันอยู่นำกันเนาะ ในเมื่อมื้อหนึ่งแบบว่ามันไปนำกันบ่ได้เนี่ยทุกคน มันก็ยากที่จะตัดสินใจปล่อยมือจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ทุกอย่างมันตี ตี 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 ตีมาที่เฮาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็เลยทำให้แบบว่ารู้สึกแย่ไปเบิดหั้นนะ ความรู้สึกมันก็แย่ไปเบิดจั่งซี้นะทุกคน จากที่แบบว่าเคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับสามี ก็บ่เฮ็ดแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า จากไปนั่นไปนี่ก็บ่ไปแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคน จากเคยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กันกินก็คือบ่เฮ็ดแล้ว หลังจากเคยแบบว่าออกไปข้างนอก ช้อปปงช้อปปิ้งนำกันจั่งซี้นะทุกคน ไปข้างนอกนำกันก็บ่ไปแล้ว ก็คือข้อยเนี่ยบ่ได้ออกไปข้างนอก กับสามีก็คือเดือนกว่าๆ แล้วเนาะทุกคนจ๋า ไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยกันเลยซี้นะ บ่ได้ไปไสนำกันเลย กินก็บ่ได้นั่งกินนำกันตามประสาผัวเมียจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ในเมื่อความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ จากที่แบบว่านั่งกินข้าวแลงนำกัน เสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แล้วก็นั่งกินนำกัน ก็คือมันบ่มีโมเมนต์นั้นอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า เข้าใจได้ว่าในเมื่อแบบมื้อหนึ่งเฮาแบบว่าเบื่อสามีจั่งซี้ แบบ โอ๊ย บ่อยากอยู่ใกล้ บ่อยากมองหน้า บ่อยากเฮ็ดอิหยังนำจั่งซี้นะทุกคน อิหยังก็แล้วแต่ กิจกรรมอิหยังก็แล้วแต่ สิแบบว่า คืออยากหนีไปให้พ้นๆ จั่งซี้นะทุกคน แต่ว่าเงินในกระเป๋ามันมีน้อยนะทุกคนจ๋า มันบ่พอสิเริ่มต้นอิหยังใหม่ได้จั่งซี้ ก็บางครั้งเฮาก็ต้องแบบว่ากัดฟันบ่ทุกคน กัดฟันแล้วก็อดทนอยู่นะทุกคน บ่ได้อยู่ทนใด ก็คืออดทนอยู่จั่งซี้นะทุกคน นี่ล่ะปัญหาของการที่แบบว่าเฮาจดทะเบียนสมรสกันจั่งซี้นะทุกคน บ่ได้เป็นแฟนกันอะนะ พอแบบจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ย สิหย่งสิหย่าอิหยังมันก็ต้องลำบากจั่งซี้นะทุกคน มันบ่ได้หย่ากันง่ายๆ เนาะ เมืองนอกบ่คือบ้านเฮาที่ว่าไปอำเภอแบบมาหย่ากัน เซ็นๆๆ เรียบร้อย มันบ่แม่นนะทุกคน <laughs> อยู่เมืองนอก การที่จะหย่ากับสามีหรือการที่หย่ากับเมียนี่ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเป็นปีๆ พู้นล่ะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า เอ้ย อึดอัด เป็นหยังเฮาคือต้องทนอยู่ มันเป็นความคิดแบบวูบเข้ามาซี้นะทุกคน เป็นความคิดแบบวูบเข้ามา เป็นหยังเฮาคือต้องทนอยู่ เฮาอยู่เพื่อหยังซี้นะ เขาบ่ได้เห็นคุณค่า บ่ได้เห็นความดีของเฮา เฮาสิอยู่เพื่อหยัง อยู่ไปเฮามีแต่เจ็บ แล้วก็เจ็บ แล้วก็เจ็บอย่างเดียวซี้นะ มันบ่มีทางออกอื่นแล้วบ่ที่สิให้เฮาได้ออกไปจากหม่องนี้ บ่ต้องอยู่ ณ จุดๆ นี้ บ่ต้องทนเสียใจ บ่ต้องทนอยู่กับภาพที่มันตำตาตำใจในความคิดของเฮาอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่า แบบฟีลดาวน์ ดาวน์ ดาวน์ ดาวน์ลงเรื่อยๆ แล้วก็บ่มีความสุขเด้ นอนก็บ่หลับ กินก็บ่ได้ เข้าใจว่าคนอกหัก อาการมันสิประมาณนี้ นอนบ่หลับ กินบ่ได้ บ่อยากไปไส บ่อยากพ้อนงพ้อหน้าผู้ใด เข้าใจ ณ จุดๆ นี้ทุกคน เพราะว่าถ้าเฮาเจอด้วยตัวเองเนาะ เฮาก็สิเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้นว่าการที่เฮาต้องเลิกกับคนที่เฮาฮักคนหนึ่ง หรือว่าคนที่เฮาแต่งงานคนหนึ่ง มันเจ็บปวดขนาดใดเนาะ ในมื้อที่สามีเดินเข้ามาบอกว่า ฉันไปออกเดทกับคนใหม่แล้วจั่งซี้นะ เฮาเป็นผู้ฟังอะนะ เราเป็นผู้ฟังนะ เฮาสิรู้สึกแบบใด เอ้า บางครั้งเด้อทุกคนจ๋า บางครั้งนี่ข้อยก็กรี๊ด กรี๊ด กรี๊ด กรี๊ดอยู่คนเดียว แบบว่าเหมือนคนบ้านะทุกคน เหมือนระบายอารมณ์นะ เหมือนระบายอารมณ์ตัวเองออกมาให้แบบว่าเจ้าของโล่งจั่งซี้นะ กรี๊ด กรี๊ด กรี๊ดอยู่นั่นล่ะคนเดียวจั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าสามีเขาก็ไปเฮ็ดงานอยู่แล้วเนาะ เฮาอยู่บ้าน เฮาแบบว่าต้องหากิจกรรมโน่นนี่นั่นเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคน เต้นแล้วก็แล้ว กรี๊ดแล้วก็แล้วจั่งซี้ พยายามแบบว่าระบายอารมณ์เจ้าของออกมาให้ได้เนาะทุกคน พยายามแบบรีแลกซ์นะ รีแลกซ์ตัวเอง พยายามแบบว่าบ่คิดหลาย พยายามแบบว่าคิดในแง่บวกจั่งซี้นะทุกคน คิดในแง่บวกเข้าไว้ อิหยังก็คิดในแง่บวก แต่ว่าเอาจริงๆ แล้วมันเฮ็ดบ่ได้ดอกทุกคน เอาจริงๆ แล้วมันทำไม่ได้ มันเฮ็ดอย่างที่เฮาแบบว่าต้องการบ่ได้จั่งซี้นะทุกคน ในเมื่อใจเฮามันยังเจ็บอยู่นะทุกคน ก็ยังบ่รู้ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปนะทุกคนจ๋า ยังบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังก่อนดี คือมันมืดแปดด้านไปเบิดนะ บ่รู้ว่าอนาคตเฮาสิอยู่จั่งซี้ หรือว่าเฮาสิไปจั่งใดต่อนี่ มันมองบ่เห็นซี้นะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ สะสม สะสม หมักหมมอยู่ในโตเฮาเนี่ย สมองก็คิดไปเรื่อยไปเปื่อยซี้นะทุกคนจ๋า กลายให้แบบว่าเฮาแบบเป็นคนแบบว่า เขาเอิ้นว่าควบคุมสติอารมณ์ตัวเองบ่ได้เป็นบางครั้งนะ ก็เลยแบบว่ากรี๊ดออกมาซี้นะ เพื่อความสะใจ เพื่อสิได้ระบายนะทุกคนจ๋า ก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องนี้เนาะ ที่ได้เล่าให้ข้อยฟังจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยแบบอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้ถึงการแบบว่าเลิกกันเนี่ย มันเจ็บปวดขนาดไหน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย